สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับการอัปเดต patch ของวันที่ สิบหก กันยายน หกสิบสี่ นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอ่าต้อง บอกก่อนว่าคลิปนี้มันมาช้าแน่นอนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ มาช้าแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยก็อาจจะพลาดไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นเรารีบมาดูกันก่อนนะครับอ่ะ New Event ใหม่ครับ มันเป็นกิจกรรม ยู อี Shop ก็คือการที่ เอ็น พี ซี ยู อี เนี่ยจะมีไอเทมขาย นะครับ มันบอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยานะครับ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กันยาเนี่ยก็ ราวๆหนึ่งอาทิตย์นะครับราวๆหนึ่งอาทิตย์ อ่าไอเทมที่เอามาขายเนี่ยก็เหมือนรอบก่อนเลยนะครับ ก็คือพวกยาเจมเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะครับ อ่าแล้วก็พวก Holy Water อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันที่อ่าใน Item Shop เออไม่ใช่ Item Shop ต้องบอกว่า ยู Shop ได้เลยนะครับ ใช้เงินในเกมซื้อเอานะ เพราะนั้นคือใครกำลังฟาร์มกำลังอะไรตอนนี้ก็คือซื้อยาเจมไปใช้ได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ อย่างต่อไปที่เขาอัพเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็น อ่า Cash Shop นะครับ เป็นพวก costume อาวุธเนาะเป็นพวก costume อาวุธนะครับเนี่ยมีเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับที่เขาแจ้งเพิ่มเติมมาก็คือ กิจกรรมอ่า Master Key นะครับ กิจกรรม Master Key แจ้งชดเชยกิจกรรม Master Key นะครับ มันเริ่มชดเชยตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับ เริ่มชดเชยมาตั้งแต่วันที่ สิบหก ก็คือวันที่เปิดเซิร์ฟแล้ว สิ้นสุดวันที่ สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ยังแบบยังมีกุญแจเหลืออยู่ก็รีบไปเปิดกันได้นะครับ กิจกรรมรายละเอียดอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดอะไรก็ยังเหมือนเดิม อ่า คนที่เติมเงิน ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ในการเปิดกล่องครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เปิดกล่องหากุญแจนะครับ ครั้งหนึ่งเหมือนกันเนาะ นะ ตามนี้เลยนะครับ อ่า ก็อัปเดตของวันที่ สิบหก เนาะ มีเท่านี้นะครับ สั้นโคตรนะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่มาช้าจริงๆนะติด ธุระด่วนมากๆนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน